สวัสดีครับ ผมก๊อฟกับพี่โอ๊ตนะฮะจาก Attitude Living นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมพามาดูโครงการครับผมใจกลางสุขุมวิทเลยนะครับผมชื่อโครงการ Circle Sukhumvit 31 นะครับตอนนี้อยู่ในซอยสุขุมวิทนะครับแล้วก็สามารถเดินทางไปในฝั่งของอโศก แล้วก็ฝั่งของสยามเนี่ยใกล้มากๆเลยฮะ
ใช่ครับ เดินทางสะดวกมาก ๆ เลยนะฮะ โครงการ Circle 31 นะครับ พัฒนาโดยบริษัทฟาแกนกรุ๊ปนะครับ โครงการนี้เนี่ยมีทั้งหมด 30 ชั้นนะครับ แล้วก็มีห้องเพียงแค่ 140 ยูนิตเท่านั้นนะครับก๊อฟ
โอ้เป็น private เลยนะ เป็นโครงการที่เป็น private นะครับพี่โอ๊ตเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าว่าเขามีดีไซน์ไงบ้างนะครับผมด้านในเลยฮะ
ใช่ครับ ได้เลยครับ ตามเลยฮะ
และนี่นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูที่ห้องแรกเลยนะครับผมเป็นขนาดไซส์ 45 ตารางเมตรนะครับเป็นไซส์เริ่มต้นเลยนะฮะสิ่งที่อยากให้เพื่อนดูนะครับอันแรกเลยครับคือประตูครับผมประตูเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ผมเปิดออกมาเนี่ย ตัวน้ำหนักนะครับของประตูเนี่ยค่อนข้างหนักเลยแล้วเป็นประตูทั้งบานเลยนะฮะบานใหญ่ๆเลย ซึ่งข้างล่างเนี่ยครับข้างล่างเนี่ยถ้าเพื่อนลองก้มลงไปดูเนี่ยตรงนี้จะเป็น ประตูที่มิดไปถึงพื้นเลยนะครับไม่มีช่องโหว่ของประตูที่ เสียงเนี่ยสามารถเข้ามาได้ หรือว่าบางคนเนี่ยกังวลเรื่องยุงอะไรพวกนี้นะฮะที่จะเข้ามาในห้องได้นะครับขยับมาครับผมด้านนี้ครับจะเป็นส่วนที่ทางโครงการ built-in ไปให้แล้วเป็นส่วนของครัวนะครับอันนี้เปิดมาก็จะเป็นตู้ที่มีไซส์พื้นที่ใช้สอยประมาณ 3 ชั้นนะครับลงมาเนี่ยตรงนี้จะเป็น เครื่องไมโครเวฟนะครับยี่ห้อบอสนะครับผมด้านล่างเนี่ย เปิดมาก็จะเป็นชั้นวางของนะครับวางรองเท้าได้นะครับตรงนี้จะเป็นโซนของห้องครัว แต่จุดพิเศษเลยของโซนนี้นะครับผมชอบมากบางทีเนี่ยผมเนี่ย กินข้าวหรือเนี่ยผมขี้เกียจล้าง ผมก็จะเอามาวางไว้ก่อน แต่ตรงเนี้ยเขาดีไซน์พิเศษเลยครับว่าเราสามารถปิดโซนของห้องครัวได้ครับ ตรงนี้ฮะ นี่ ปึ๊บกดลงไปนิดนึงนะครับ อันนี้เลยฮะสองฝั่งนะครับ ถ้าเกิดสมมุติมีพาเพื่อนมาในห้องหรือว่า พา สาวมาที่แบบมาแบบสะดวกสะดวกเร็วๆอะเนาะแล้วเราเตรียมของไม่ทันเราก็เก็บไว้ข้างในก่อนนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ได้ มันก็จะเป็นโซนที่เรียบง่าย แล้วก็กลืนไปกับตัว texture หรือว่าดีไซน์ของห้องด้วยนะครับขยับมาด้านนี้นิดนึงฮะด้านนี้จะเป็นตัวโซฟาไซส์นี้เลยนะครับ ที่ทางโครงการมีให้เพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นโซฟาขนาดใหญ่เลยครับ ตรงนี้ฮะห้อง1 bedroom เนี่ยครับมันสามารถมีเตียงเพิ่มได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อาจจะพาคุณพ่อคุณแม่มา หรือว่าเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากเข้ามา พักกับเรานะครับผมอาจจะเป็นช่วงเวลา1อาทิตย์อะไรเงี้ยสามารถ ดึงตัวเตียงออกมาได้อีกด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาเตียงตรงนี้นะครับเป็นเตียงเสริมเนาะในห้องนี้เอาลงให้เพื่อนดูนะครับผมว่ามันไม่ได้มีความยุ่งยากเลยนะฮะในการที่จะเอาลงมานะครับอันนี้มันก็จะเป็น step แรกก่อนนะครับถ้าเกิดคนเปิดครั้งแรกเนี่ยอาจจะตกใจนิดนึงนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถดึงลงมาได้เลยฮะดึงลงมานะครับ ปึ๊บมันก็จะไหลมาตาม แรงนะฮะตัวโช้คที่มีอยู่ตรงนี้ปึ๊บนะครับจากนั้นนั่งได้เลย นิ่มมากนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบไม่แข็งแรงนอนให้ดูเลยฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงเสริมของห้องนี้นะครับซึ่งเป็น ห้องเตียงเดี่ยวนะฮะถ้าเกิดเรียกว่ามันเป็นไซส์ของห้องเตียงเดี่ยวนั่นเองเวลาปิดก็ง่ายๆครับขึ้นมาใน step ก่อนหน้าเมื่อกี้แล้วก็ดันเข้าไป นะครับ ปึ๊บนี่ฮะแล้วก็ปิดล็อกนี้เลย นี่ครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวโมเดลที่ห้องหนึ่ง bedroom นะครับอันนี้เป็นเตียงเสริมมีให้นะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็อันนี้บอกว่าเป็นดีไซน์ที่คล้ายๆกับบ้านญี่ปุ่นเลยนะครับที่ใช้พื้นที่ใช้สอยได้แบบเรียกได้ว่ามีประโยชน์แล้วก็ครบถ้วนมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในโซนอื่นกันต่อนะฮะแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนระเบียงนะครับผมด้านนอกนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับด้านนอกเนี่ยเขาจะทำตัวอลูมิเนียมเฉดไว้นะครับจะเป็น ตัวกรองแสงนะครับแล้วก็กรองความร้อนให้กับคนที่อยู่อาศัยในห้องนี้ด้วยนะฮะก็เป็นการออกแบบที่พิเศษเลยครับของโครงการนี้อันหนึ่ง นี่ฮะอันนี้เปิดออกมาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นตัวบานหน้าต่างนะครับที่เพื่อนสามารถเปิดรับแสงรับลมเพิ่มเติมได้นะครับทุกบานเลยตรงนี้มีอยู่ประมาณ4บานเนาะอันนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับเปิดออกไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะ รับแสงรับลมเพิ่มเติมได้ส่วนฝั่งด้านขวานะครับจะเป็นตัวโซนซักล้างนะครับที่มีเครื่องซักผ้าวางอยู่นะครับเพื่อนๆอาจจะดีไซน์วางเป็นราวตากผ้าหรือว่าทำเป็นโซนเพิ่มเติมได้ครับตรงนี้และส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนของ dining area นะครับผมสามารถนั่งรับประทานอาหารในครอบครัวได้นะครับเป็นส่วนที่สามารถนั่งได้ 4-5 คนเลยนะก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับสำหรับโต๊ะไซส์นี้นะครับในห้อง1 bedroom นะครับขยับมานิดนึงครับตรงนี้ฮะผมจะอธิบายความพิเศษให้นะครับคือถ้าเกิดเรานั่งทานอาหารตรงนี้ใช่ไหมสามารถดูทีวีได้ปกติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรานอนอยู่นะฮะหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มานอนหรือว่าเพื่อนนะครับมานอนกับเรานะครับแล้วเราใช้เตียงเสริมตรงนี้เราสามารถดึงตัว partition ตรงนี้นะครับออกมานะครับแล้วก็แบ่งโซนระหว่างโซน master bedroom ข้างหลังนะครับกับตัวเตียงนอนตรงนี้ได้ก็คือแบ่งโซนสำหรับ2คนเลยนะฮะ ขยับเข้ามาด้านในนะครับอันนี้จะเป็นห้อง master bedroom นะครับที่มีเตียง king size ขนาดใหญ่เลยนะครับที่สำคัญนะห้องนี้นะครับผมมีความกว้างแล้วก็ใช้งานได้เยอะเลยนะครับแล้วเตียงเนี่ยสามารถพับขึ้นไปได้ด้วยนะครับผมด้านบนนะพับเก็บขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูสำหรับคนที่อยากใช้ห้องเนี่ยในการทำงานเพิ่มเติมหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆนะครับขยับมาด้านซ้ายครับตรงนี้จะเป็น ตัวตู้เสื้อผ้าครับไซส์ขนาดใหญ่เลย สามารถเก็บเสื้อผ้าได้ 2 คนเลยฮะเต็มๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะครับผมเข้าไปด้านในเนี่ยจะมีสุขภัณฑ์พื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงอ่างด้วย ซึ่งห้อง1 bedroom นะครับไม่ค่อยมีอ่างอาบน้ำให้นะฮะสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ
และตอนนี้นะครับโอ๊ตก็มาอยู่ในห้อง two bedroom นะครับห้องนี้เนี่ยจะมีขนาด 70 ตารางวานะฮะทุกคนในส่วนแรกเมื่อเราเข้ามาจากประตูนะครับเราก็จะเจอก่อนคือบริเวณของ kitchen นะครับตรงบริเวณตรงนี้นะฮะทุกคนครับตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับห้อง one bed เลยนะครับคือก็จะมี kitchen มีอ่างล้างจานตรงนี้มีตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของ ตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะชั้น shelf ต่างๆนะครับแต่ส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือในทุกๆห้องเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้เหมือนกันเป็นส่วนที่ผมชอบและผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่มาดูห้องก็ชอบเหมือนกันเลยก็คือว่าเมื่อเราแบบอารมณ์แบบมีของตรงเนี้ยนะครับรุงรังมากเลยรกมากๆเพราะว่าเราทำอาหารนึกออกไหมหรือบางทีเราก็ล้างจานแล้วก็ลืมล้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากจะทำให้ห้องเนี่ยมันดูเรียบร้อยก็ดูสะอาดคลีนขึ้นนะฮะเราก็สามารถเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดได้นะฮะอย่างนี้ แบบนี้ครับทุกคนอันนี้คือฟังก์ชันที่เขาออกแบบมาได้อย่างฉลาดมากๆและผมก็ชอบนะผมเชื่อว่าใครหลายคนคงชอบเพราะว่าคงแบบเวลาเรานั่งอยู่ในส่วนของ living ก็คงไม่ได้อยากเห็นในส่วนของ kitchen ที่มันดูรกรุงรังนะครับตรงนี้ฟังก์ชันการใช้งานก็ดีแล้วก็มีเตาอบนะครับแล้วก็ไมโครเวฟให้อย่างเรียบร้อยด้วยนะสำหรับห้อง two bed ตัวนี้ครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะฮะซ้ายมือของโอ๊ตนะครับก็จะเป็นบริเวณของตู้ใส่รองเท้านะฮะนี่ก็ใส่ตู้รองเท้าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคน ก็เข้ามาเก็บตรงนี้ถัดมาเลยครับตรงบริเวณถัดมาก็จะเป็นในบริเวณของ living room ครับตัว living room ตรงนี้นะฮะทุกคนก็จะเป็นห้องขนาดกว้างเลยนะฮะอันนี้คือผมบอกเลยว่าไท70 ตารางเมตรครับแต่ห้องนี่เห็นไหมฮะผมกางแขนให้ดูฮะ กว้างมากนะครับฟังก์ชันการใช้งานนี่เขาออกแบบ layout ค่อนข้างดีแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่ผมอยากจะโชว์ก่อนอีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณของนี่โต๊ะตรงนี้ครับตรงนี้นะครับคุณอาจจะเห็นว่าโต๊ะเนี่ยมันมีแค่4ที่นั่งเล็กๆนะครับแต่มันมีฟังก์ชันเสริมที่คุณสามารถขยาย เพิ่มให้มันใหญ่ได้นี่อย่างนี้ครับเราเปิดออกมานะครับดึงจนสุดตึงแล้วก็ นี่สามารถเป็นโต๊ะขนาดใหญ่ได้แต่ว่าถ้าเราต้องการนะครับอารมณ์ให้ห้องเนี่ยฟังก์ชันไม่ได้ ขนาดแบบใหญ่เกินไปอยากให้ห้องมันดูโล่งๆโปร่งๆหน่อยก็เก็บโต๊ะนะครับให้มันดูกระทัดรัดลงก็แค่นี้นะครับ ตรงนี้ชอบมากนะครับเขาเอาฟังก์ชันการใช้งานพวกนี้นะฮะมาดีไซน์นะครับให้กับห้องต่างๆเนี่ยดูดีครับส่วนถัดมาตรงบริเวณนี้นะฮะนี่การตกแต่งดีไซน์ดีครับแล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วน living นะฮะในส่วนที่ทุกคนจะมานั่งดูหนังนั่งฟังเพลงนั่งเล่นนะครับส่วนบ่อยๆที่เราจะอยู่กันตรงบริเวณนี้ของห้องครับทุกคนนี่นะฮะอันนี้คือไซส์จริงนะครับที่เขาให้จริงๆเลยคือเห็นไหมฮะว่าโซฟาเนี่ยกว้างมากนะครับกว้างจริงๆเลยนะฮะห้อง 70 ตารางเมตรตรงนี้ครับและส่วนสำคัญนะฮะทุกๆห้องที่เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็น one bed หรือ two bed ครับก็คือตรงนี้นะฮะข้างหลังตรงนี้นะครับจะเป็นเตียงเสริมเหมือนกับ one bed เลย ถ้าคุณมีเพื่อนมาเยี่ยมหรือมีใครนะฮะมีแขก คุณก็สามารถเปิดตรงนี้นะครับทำเป็นอีกหนึ่งเตียงได้นะฮะสองห้องนอนก็จริง แต่มีเตียงเสริมเป็นทั้งหมด 3 นะครับทุกคน อันนี้คือฟังก์ชันที่เขาออกแบบมาเพื่อประหยัดในเรื่องของเนื้อที่แล้วก็การใช้งานของตัวห้องนะครับ และบริเวณตรงนี้นะครับใกล้ๆกับโซน living ตรงนี้จะเป็นในส่วนของระเบียงนะฮะที่อยู่ติดกับ living เลยนะครับ แล้วก็โซนซักล้างก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงระเบียงตรงนี้ด้วยนะฮะก็จะมีเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนถัดมาที่ผมจะพาทุกท่านมาดูกันก็คือในส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ และบริเวณของห้อง master ตรงนี้นะฮะทุกคนนี่ขนาดเตียงนะจะเป็นขนาดเตียง king size 6 ฟุตนะครับนี่กว้างมากนะฮะนี่ผมกางแขนให้ดูเหมือนเดิมนะฮะว่าห้องเนี่ยมีขนาดกว้างขนาดไหนนะครับนี่ฟังก์ชันการใช้งานดีมาก เพราะว่านะครับ ห้องนี้คุณสามารถเดินรอบไปเลยนะฮะเตียงเนี่ยมันไม่ได้เล็กนะครับแล้วก็ห้องก็ไม่ได้ขนาดเล็กเลยเห็นไหมฮะว่าสามารถมีพื้นที่เหลือรอบๆเตียงเนี่ยได้อีกเยอะเลย แล้วฟังก์ชันนี่ขนาดติดตั้ง built-in เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีพื้นที่เหลือนะครับค่อนข้างดีนะฮะ ถัดมาในห้อง master ตรงนี้นะครับก็จะมีในบริเวณของห้องน้ำนะฮะถัดต่อมานะครับทุกคนเดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปดูในบริเวณของห้องนอนที่2นะฮะแต่ก่อนดูห้องนอนที่2ครับโอ๊ตจะโชว์บริเวณของห้องน้ำก่อนนะฮะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำตรงกลาง living นะครับที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้อง living แล้วก็ห้องนอนที่ 2 นั่นเองฮะนี่ครับห้องน้ำนี่มีขนาดใหญ่มากนะครับสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นของ Kohler นะฮะนี่การใช้งานค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับถัดมาบริเวณของห้องนอนที่2ฮะทุกคน สำหรับห้องนอนนี้ก็จะมีความพิเศษในเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งาน ห้องนอนที่ 2 เห็นไหมฮะว่ามันก็ไม่ได้ขนาดแคบเลยนะฮะมีขนาดกว้างนะครับ สามารถเดินรอบเตียงได้เลยนะฮะพื้นที่ใช้งานต่างๆเขาทำออกมาได้ดี ส่วนที่สำคัญที่ผมอยากจะโชว์สำหรับห้องนอนนี้อีกก็คือในเรื่องของตรงนี้ครับ เตียงฮะเตียงตรงนี้สามารถพับเก็บออกไปได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างฮะพอเขาพับเก็บมันจะเหมือนกับห้องนอนที่ 1 เลยนะครับ คือตรงนี้จะสามารถที่จะทำเป็นโต๊ะนะครับ หรือเป็นชั้นนะฮะสำหรับนั่งทำงานแล้วก็นั่งอ่านหนังสือได้ คุณสามารถพับเตียงเสร็จปุ๊บนะครับ ก็สามารถมานั่งเป็นห้องทำงานนะครับ ห้องอเนกประสงค์อื่นๆตามที่คุณต้องการได้นะครับ การใช้งานดีนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานดีเขาฉลาดในการออกแบบเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนกรุงในปัจจุบันครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานของห้อง two bedroom ห้องนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปนะฮะโอ๊ตจะพาทุกคนนะครับไปดูพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดตึกนี้กันต่อเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนชั้น rooftop นะครับหรือบนชั้นดาดฟ้าของโครงการ Circle 31 ตรงนี้นะฮะทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ด้านหลังโอ๊ตนะฮะจะเป็นวิวใช่ไหมฮะตึกสูงๆของโซนสุขุมวิทนะครับใจกลางเมืองตรงนี้เลยครับ
เป็นวิวตัวเมืองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ลมแรงอากาศดีมากเลยครับผมด้านบนนะสามารถขึ้นมานั่ง
ใช่ครับ
relax กันได้นะครับ
ใช่ฮะ
แต่จริงๆผมต้องบอกนิดนึงครับพี่โอ๊ตโครงการนี้นะฮะที่จริงเนี่ยขายหมดไปแล้ว
ครับผม
นะครับแต่มันจะมีห้องที่หลุดโอนมานะฮะ
ใช่ครับ
ครับและเพื่อนคนไหนที่สนใจนะครับผมอยากเข้ามาดูห้องนะครับแล้วก็เข้ามาดูห้องจริงนะสามารถติดต่อฝ่ายเซลล์ของเราด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ contact ไว้
ได้ครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าห้องเนี่ยเหลือจำนวนน้อยมากๆและทำเลตรงนี้แล้วก็ราคาที่เราจะให้เนี่ยบอกเลยว่าราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับ
Special
ผมบอกเลยว่าราคาปิดโครงการนี้สุดๆแล้วครับสำหรับใครสนใจก็ติดต่อเฟซฝ่ายขายของเราได้นะและวันนี้นะครับโอ๊ตกับก๊อฟนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะครับตามแฟนเพจ Facebook ของ Attitude Living นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ YouTube ของเรานะฮะ Attitude Living ได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้โอ๊ตก๊อฟนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย